อา
เรื่องของความกล้าแสดงออกอะไรพวกนั้นด้วยครับ
อา อา
เพราะปกติเวลาถ้าเป็นคนไม่เข้าใจตรงไหนบางทีก็ไม่กล้าถามอาจารย์หรือว่า
อา
สงสัยตรงไหนก็จะไม่กล้าแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ เราสะสมเอาไว้ว่าเอ้ยเราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วบางทีไปหาใน
อืม
Google หรือหาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีครับ
อา ใช่
ก็ตรงนี้ครับที่ต้องปรับปรุงตัวเอง
แล้ว อาๆที่เราไม่กล้าถามนี่เพราะอะไรคะ เรากลัวอะไร
นั่นเลย กลัวว่าเรา พูดไปแล้วมันจะผิดอะไรเงี้ยครับอาจารย์แบบมันอาจจะเป็นคำถามง่ายๆที่เราสงสัยเป็นคำถามง่ายๆสำหรับคนอื่นแต่เราสงสัยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราถามไปแล้วเราอาจจะผิด
<chuckles>
อืม
<laughs> ก็เลยเออไม่ถามดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วความคิดนี้เป็นความคิดที่ถูกไหมว่าเออถ้าถามไม่กล้าถามหรอกเดี๋ยวมันผิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นว่าง่ายเกินไปอย่างเงี้ย เป็น
อืมไม่ถูกครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา
อืม เออ
เหมือนกับ เราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็จะไม่เข้าใจตรงนั้น
ค่ะเราจะเสียประโยชน์เนาะ อา เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องความคิดของเราอันนี้แปลว่าคิดผิดอยู่นะใช่ไหมคะ
ใช่
คือ
อืม
เปิดเองบางทีก็เสียเวลาบางทีก็หาไม่เจออย่างเงี้ย แล้วถ้าผู้รู้เราก็ถามแป๊บเดียว ครูนี่นะครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดทั้งปวงนะมีปัญหาอะไรครูก็ถาม
อืม
ถามแล้วเราก็จะได้เข้าใจอะไรเงี้ยมันไม่มีใครเป็นเป๊ปซี่ดีที่สุดหรอกมันก็เป็นแบบว่า
อืม
บางเรื่องเราก็ไม่รู้จริงๆนะ แต่ครูนี่ไม่อายแต่อยู่อายหรือเปล่า
อืม
ไม่อายครับไม่อาย
<chuckles>
ถามไปเลยครับ
อืม เออ
คือเราไม่รู้หรอกว่าคำถามเรามันจะง่ายหรือยากบางทีมันอาจจะเป็นคำถามที่ดีก็ได้ซึ่งคนอื่นก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยถามได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินตนเองแต่ว่าเราลองฟังเสียงของคนอื่นแล้วก็สังคมที่เขาสะท้อนกลับมาหาเราว่าเขาคิดยังไง
อืม
แล้วก็อย่าไปมีความคิดที่ว่าแบบมันจะผิด
อืม
ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะไปถามแบบถูกต้องเสมอไป
อืม
คือมันจะมีความผิดพลาดอยู่แล้วแหละในสิ่งที่เราพูดได้พูดออกไปแต่
อืม
อืม
ว่าการที่แบบเรารู้ข้อผิดพลาดแล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงนั้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำต่อไปครับ
อืม
อืมครับ
<chuckles> เขานักปรัชญาไงเขาชอบถาม <chuckles> นะ
<chuckles>
ถามถามสะมันไม่มีถูกมีผิดนะใครถามเนาะเราไม่เข้าใจบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็เราไม่เข้าใจอะใช่ไหมคะไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ
ใช่ครับใช่
อืม
งั้นถามเลยแล้วก็ คนตอบเขาก็มีความสุขนะครูว่าถ้าถามตรงเรื่องนะ ถามแบบ ถามในเรื่องที่เขา มีความรู้อย่างเงี้ยเขายินดีอยู่แล้วเขายินดีอธิบายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ยิ่งไปทำงานไป เรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยต้องถามนะระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย เขาให้ถามนะไปอ่านหนังสือมาแล้วก็มาซักถามกันนะ แล้วก็เนี่ยแหละนะคะก็ซักถามกันแล้วก็ตอบกันอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้รู้นะเพราะฉะนั้น ทำงานก็เหมือนกันนะคะเจ้านายต้องให้ชัดเจ้านายต้องการอะไร ถึงแม้ว่าเข้าใจแล้วเราก็ต้องเช็คว่า อย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยดีกว่าทำไปแล้วมันผิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่า
ครับ
ถ้าถือว่าเป็นการประมาทเหมือนกันนะ ถ้าหัวข้อนี้มาประมาทในการ ประเมินอย่างนี้คือว่าเนาะแทนที่จะแบบ ไว้ถามไว้ก่อนแหละถามตรวจสอบไว้ก่อนนะคะสุจิปุริฟังคิดถามเขียนเนี่ย
อา
นะฟังเลยคิด
อืม
แล้วก็ถามแล้วก็จดไว้
อืม
นะ เพราะฉะนั้นครูว่า ให้เริ่มเลยนะคะถ้าเก็บไว้เรื่อยๆเรายิ่งไม่อยากพูดนะว่าเป็นไหม
อืมใช่ครับ
เออ ถ้าเราแบบ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเนี่ย มันคาใจไปเรื่อยๆเขาบอกมันค้างคาใจนะคะเรายิ่งไม่รู้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราถามนะมันก็จะมีช่องทางเองนะคะถามผู้รู้เนี่ยเขาบอกถึงบอกว่า
อืม
ให้คบบัณฑิต <chuckles> บัณฑิตเขาจะอธิบายเองถ้าไม่บัณฑิตคนนี้อธิบายแล้วไม่เข้าใจเราก็ไปถามคนใหม่ นะคะเพราะฉะนั้น ครูเชียร์นะว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวว่าคำถามเรา จะดีหรือไม่ดีคนที่ตัดสินเรานั่นแหละว่าดีหรือไม่ดีนั่นคนนั้นน่ะ ควรพิจารณาตัวเองถ้า คนดีจริงๆนะเขาไม่ได้ประเมินหรอกว่าคำถามนี้ดีหรือไม่ดีเขาก็จะ <chuckles> ยินดีที่จะตอบเรา
ใช่
ยินดีที่จะอธิบายถ้าไม่เข้าใจก็อธิบายใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ แล้วเขาก็จะแนะนำว่าเราควรที่จะถามยังไงให้มันเป็นคำถามที่สร้างสรรค์เพราะว่าบางทีเราจะดูคนที่ฉลาดไม่ฉลาดหรือว่าไหวพริบปฏิภาณเนี่ยเราจะดูจากการตั้งคำถาม
อืม
ว่าเขาแบบ
อืม
ถามยังไงเขาถามมีความสร้างสรรค์ไหมมันเป็นสิ่งที่
อืม
อะไรยังไงมันจะดูจากคำถามนี่แหละครับเป็นสำคัญด้วย
ค่ะ
เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะถามผิดหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าเราควรที่จะมาคิดว่าเราควรจะถามยังไง
ใช่ อืม อืม
เราควรที่จะปรับปรุงคำถามของเรามากมากกว่าที่จะไปคิดว่าไม่กล้าถามนะครับ
อืม
ไม่งั้นก็ลองไปถามคนอื่นก็ได้ว่าเออฉันจะประมาณนี้แหละฉันอยากจะถามเขาประมาณนี้แต่ว่าไม่กล้าถาม
<chuckles> อืม
ควรจะถามยังไงดีกว่านะครับ
เออ
ควรจะถามยังไงแล้วก็ไปถามว่าครับ
อืม ครับ
<chuckles> <chuckles> เราเริ่มต้นด้วยการไอ้อะไรนะ ประมาทในการขับขี่นะ
อืม
แล้วเราก็มาคุยเรื่องการประมาทในการ
ใช่
ใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถามเลย
ครับ
ถึงว่าเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวเขาก็ถามเองแหละว่า อยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาดูออกนะว่าเราจะถามว่ายังไงของครูเนี่ยเอาครูยกตัวอย่างครู ไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เนาะภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง ก็ไม่พูดตอนแรกไม่พูดไม่พูดเลย ก็ไม่ค่อยได้ความรู้นะ เกรดออกมาก็ได้ต่ำสุดต่ำสุดอย่างเงี้ยมาคิดอีกทีเอ๊ะไม่ได้แล้วมันต้องแสดงออกมันต้องมีส่วนร่วมเขาก็ถาม Tense อะไรก็ไม่ได้นะภาษาศัพท์เสิร์ฟอะไรก็ไม่ได้ครู
อืม
ก็ถามไปแต่อาจารย์เขาก็รู้นะว่าเราสงสัยตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแก้ให้เราเขาก็จะแก้ให้ว่าเออ you mean อย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ได้ความรู้เพิ่มนะคะแล้วคนแล้วอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยไม่สู้คนคนหนึ่งพูดนะบางทีเขาพูดแป๊บเดียวเนาะ เราอ่านหนังสือตั้งนานโอ้ไม่เข้าใจบางคนเขาพูดแป๊บเดียวเข้าใจอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญที่
อืม
เขาเรียกอะไรล่ะที่จะหาความรู้นะคะ นะเพราะฉะนั้น ขอให้มีความกล้าหาญในการ
ครับ
หาความรู้ นะคะ พอจะได้
ครับอาจารย์
ข้อคิดไหมว่าต้องยังไงอ่ะต้องอายไหมต่อไปนี้
ไม่หรอกครับต้องมีความกล้า
อา
ในการถาม
อา นะ กล้าในสิ่งที่ถูกที่ควร
อืม
อา
ครับ
อันนี้มันก็เข้า สัมมาทิฏฐิเนาะ
ครับ
<chuckles> สัมมาทิฏฐิคิด
ความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องนะ
เห็นชอบ เห็นที่ถูกต้อง
อย่างอื่นก็จะถูกต้องไปด้วยนะครับ
อาแต่ถ้าเราบล็อกเราเองโอ๊ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวเขาว่าอย่างนั้นอย่างงี้ ยิ่งไปกันใหญ่นะคะโลกและชีวิตนี่มันต้องเรียนรู้มันต้องซักถามกันตลอด นะคะ
อืม
ก็ขอให้
ครับ
<chuckles> โชคดี
ครับไม่ประมาทแล้วก็มีสติก็คือมีสติก็คือไม่ประมาทไม่ประมาทก็คือมีสตินั่นแหละเหมือนกับช่องสติสมออะไร
<chuckles> เออ <chuckles> สติสตูดิโอ
สติสตูดิโอ <chuckles>
อ๋อ
ก็
<chuckles>
ต้องมีสตินะครับ
ขอให้มีสติ <chuckles>
โอเค
โอเคขอให้มีสตินะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ